สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Doll ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ โดยเริ่มจากคนวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับ หน้าไพ่คนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะคุณจะพบกับสัญญาณบอกเหตุบางอย่าง แล้วก็เกิดปัญหาความระแวงในงานที่ทำอยู่นะครับหรืออาจจะมีปัญหาขัดแย้งบางอย่างในสังคมวงงานของคุณ ที่ทำให้ต้องมีการเดินแยกทางออกจากกันไปอ่ะยังไงก็ขอให้คุณมีความรอบคอบระมัดระวังในการคิดตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการงานในช่วงนี้เอาไว้ก่อนนะครับ และในเรื่องการเงินเนี่ยคุณจะมีเป้าหมายไอเดียใหม่ๆในเรื่องการเงินเกิดขึ้นมาในช่วงนี้นะซึ่งก็เป็นจังหวะเวลาที่คุณกำลังรอคอยในการวางแผนเดินหน้าทำกับมันอยู่หรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำไปแล้วก็ได้นะแล้วก็กำลังรอคอยผลลัพธ์ทางการเงินที่จะย้อนกลับมาสู่ตัวคุณอยู่นะครับส่วนในเรื่องความรักอ่ะคุณกับคนรักอาจจะมีเรื่องให้ต้องเดินทางแยกตัวออกจากกันไปในช่วงนี้นะซึ่งก็มีเหตุจำเป็นบางอย่างที่ทำให้ต้องอยู่ทางกับมันยาวๆอ่ะก็เลยต้องมาเป็นรักทางไกลกันไปก่อนในช่วงนี้นะส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์พบรักจากการเดินทางหรือคนจากทางไกลนะซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องงานที่ทำในช่วงนี้นะครับ หน้าไพ่คนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะมันก็มีพื้นฐานความมั่นคงที่ดีอยู่นะครับทำให้คุณมีกำลังใจในการเดินหน้าทำสิ่งต่างๆและก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมาสู่ตัวคุณได้นะหรืออาจจะเป็นคำเตือนกับคุณก็ได้ว่างานดีๆที่ทำอยู่ในตอนนี้อนาคตมันก็อาจจะมีความไม่แน่นอนซึ่งคุณต้องมีความตื่นตัวไม่ประมาทนิ่งนอนใจกับงานที่ทำมากเกินไปนะครับส่วนในเรื่องการเงินนั้นมันก็เป็นช่วงที่คุณมีความมั่นคงที่ดีอยู่นะเพราะมีรายรับรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่แถมกิจกรรมการงานการลงทุนต่างๆของคุณเนี่ยก็สามารถมอบรายได้และมอบผลประโยชน์ที่ดีให้กับคุณอย่างมากเลยนะและในเรื่องความรักอ่ะมันจะเกิดความห่างเหินจากการที่คุณคนใดคนหนึ่งเนี่ยมีการเดินทางไปทำธุระหน้าที่ของตัวเองแล้วก็เป็นรักระยะไกลขึ้นมานะครับ แต่ถ้าควบคุมอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ความรุนแรงในใจลงไปได้แล้วก็ปัญหาต่างๆมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นมาได้นะส่วนคนโสดก็จะมีความห่างเหินจากคนที่มองๆกันอยู่หรือพบรักจากการเดินทางในช่วงนี้ก็ได้นะครับ หน้าไพ่คนวันอังคารในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานอ่ะคุณไม่ควรที่จะคาดหวังหรือมองผลลัพธ์ทางการงานให้มันสูงมากเกินไปนะครับแต่คุณจะมองเพื่อผลร้ายผลเสียต่างๆให้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเอาไว้ก่อนนะคุณจะได้ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจไม่ต้องมารู้สึกถึงปัญหาติดขัดอะไรมากนักอะและในเรื่องการเงินเนี่ยมันก็จะมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอยู่นะครับ โดยคุณอาจจะต้องมีการเดินทางเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินในช่วงนี้ด้วยนะหากมีปัญหาขัดแย้งในเรื่องการเงินมาก่อนเนี่ยก็จะมีการทำข้อตกลงที่มีความลงตัวกันได้ทุกๆฝ่ายนะและบางท่านน่ะอาจจะมีการตกลงเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการเงินในช่วงนี้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นการวางตัวเป็นผู้ใหญ่โดยยึดหลักเหตุผลไม่เอาอารมณ์มาเป็นตัวนำเนี่ยมันก็จะช่วยรักษาบรรยากาศความรักและความสัมพันธ์ของคุณให้ดีกันต่อไปได้อยู่นะส่วนคนโสดจะพบรักกับคนที่แก่กว่าหรือมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากเลยนะโดยจะมีการเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมให้กับชีวิตของคุณได้นะครับ หน้าไพ่คุณวันพุธในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานน่ะคุณจะได้ทำงานท่ามกลางมิตรภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีหากมีปัญหาติดขัดอะไรเนี่ยก็จะมีการช่วยเหลือส่งเสริมให้สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปได้นะครับแถมงานที่ทำอยู่เนี่ยก็สามารถมอบผลตอบแทนและรายได้ที่ดีให้กับคุณอยู่นะส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณก็จะมีรายได้หรือโอกาสทางการเงินหยิบยื่นเข้ามาอยู่นะครับโดยจะมาจากความเสน่หาหรือความสนิทสนมส่วนตัวซึ่งมันก็เป็นโชคลาภแบบลับๆแบบไม่เปิดเผยให้คนอื่นได้รับรู้สักเท่าไหร่นะครับส่วนในเรื่องความรักอ่ะจริงๆแล้วคุณกับคนรักเนี่ยก็ยังรักกันดีอยู่นะครับแต่มันจะมีเงื่อนไขข้อบังคับบางอย่างที่ทำให้เหมือนกับต้องต่างคนต่างอยู่กันไปก่อนในช่วงนี้อ่ะส่วนคนโสดก็จะมีเรื่องราวความรักเข้ามาสู่ชีวิตบ้างนะติดแต่ว่าจะมีคนหนึ่งเนี่ยที่ยังรักชีวิตแบบโสดๆทำให้พัฒนาความรักความสัมพันธ์กันได้ยากสักนิดหนึ่งนะ หน้าไพ่คุณพฤหัสในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานน่ะมันก็ยังมีความมั่นคงแล้วก็สามารถเดินหน้าไปได้อยู่นะติดแต่ว่าสังคมวงงานของคุณเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยมีการติดต่อทำอะไรร่วมกันอย่างใกล้ชิดสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณอาจจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายซึ่งเกี่ยวข้องกับคนในบ้านหรือว่าใช้เงินในการซ่อมแซมบ้านของคุณในช่วงนี้นะครับหรือบางท่านนะอาจจะมีเรื่องให้ต้องเดินทางห่างไกลบ้านเพื่อไปทำธุระทางการเงินในช่วงนี้ก็ได้นะโดยที่คุณไม่ค่อยอยากไปสักเท่าไหร่อ่ะส่วนในเรื่องความรักอ่ะคุณจะต้องวางตัวเป็นผู้ใหญ่ที่มีความนิ่งสงบในการประคองดูแลรักษาความรักและความสัมพันธ์ในช่วงนี้เอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับจะทำอะไรก็ควรจะใจเย็นๆไม่ด่วนตัดสินใจอะไรลงไปนะ หนักนิดเบาหน่อยคุณก็ให้อภัยแล้วก็ช่วยเหลือดูแลกันไปอ่ะส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์พบรักกับคนที่มีสถานะสูงกว่าที่จะเข้ามาคอยช่วยเหลือดูแลกันอยู่นะครับ หน้าไพ่คุณวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะคุณจะมีแผนงานใหม่ๆให้ได้ไปเริ่มต้นทำกับมันหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนงานไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมซึ่งมันก็เป็นงานที่คุณมีความรักชอบแล้วก็อยากทำกับมันมานานแล้วนะครับหากเคยมีการติดต่อสมัครงานเอาไว้ก็อาจจะต้องรอคอยฟังผลไปก่อนนะและในเรื่องการเงินน่ะมันก็มีคำเตือนเรื่องความใจร้อนวู่วามในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณในช่วงนี้อยู่นะครับจะลงทุนทำอะไรเนี่ยคุณก็ควรจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมและมีข้อมูลในสิ่งนั้นเอาไว้บ้างนะจะได้ป้องกันปัญหาต่างๆทางการเงินเอาไว้ได้อะส่วนในเรื่องความรักเนี่ยคุณอาจจะพบปัญหาความไม่ชอบใจบางอย่างที่เข้ามากระทบจิตใจคุณอยู่บ้างนะก็ขอให้คุณใจเย็นๆแล้วก็ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้อะให้มันผ่านสถานการณ์ต่างๆในช่วงนี้ไปก่อนนะส่วนคนโสดที่มองๆใครอยู่เนี่ยก็จะมีเรื่องให้เสียความรู้สึกเกิดขึ้นมานะครับแต่ว่าคุณก็ยังวางตัวนิ่งสงบแล้วก็รักษาท่าทีเอาไว้ได้อยู่นะ หน้าไพ่คุณวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะมันจะมีเหตุหรือว่าโอกาสบางอย่างทางการงานเข้ามาในชีวิตของคุณนะให้ต้องเร่งรีบตัดสินใจหรือว่ารีบจัดการทำให้เสร็จอย่างรวดเร็วอยู่นะครับหากว่าชักช้ารีรออยู่แล้วก็โอกาสดีๆตรงนี้มันอาจจะหลุดลอยไปเลยก็ได้นะส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยคุณอาจจะต้องหยุดพักหรือชะลอในการลงทุนใช้จ่ายอะไรไปก่อนในช่วงนี้นะครับถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่เกินตัวหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะมากระทบกับความมั่นคงทางการเงินของคุณได้อะหรือในทางกลับกันนะมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยได้หลุดพ้นจากปัญหาความขัดสนต่างๆและก็เริ่มมีความมั่นคงที่ดีทางการเงินขึ้นอยู่ก็ได้นะครับ และในเรื่องความรักเนี่ยคุณกับคนรักอาจจะมีความเหินห่างจากภาระหน้าที่บางอย่างที่จำเป็นต้องไปทำกันอยู่นะครับแล้วก็มาเฝ้ารอคอยกันด้วยความห่วงหาในตัวกันและกันอยู่นะหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังคาดหวังรอว่าคู่รักของคุณน่ะเขาจะเริ่มทำตัวให้เป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของพวกคุณอยู่นะครับส่วนคนโสดเนี่ยความรักก็ดูไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะก็ต้องรอคอยใครสักคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณไปก่อนนะครับโอเคผมก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปคำทำนายรอบสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ